การสร้างศัตรูสมมุติขึ้น เพื่อให้ตนเองอยู่ปกครองประเทศได้ต่อไป
เรื่องของหมอดูซินแสบอกไว้ว่าทักษิณยิ่งสู้ยิ่งเจ็บยิ่งดิ้นยิ่งแพ้ ถ้าหุ้นส่วนจำได้ผมเคยบอกเรื่องนี้ไปแล้ว ทำไมหมอดูเพิ่งมาดูเพราะหมอดูเพิ่งมาเห็น ว่ามันสู้มันก็แพ้ ดวงมันก็แย่ถึงแม้ดวงจะดีมันก็สู้กับแพ้เขาดูตามอะไรตามหลักโหราศาสตร์ซึ่งเป็นหลักสถิติพื้นฐาน แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมือง สิ่งที่เห็นมันเป็นสิ่งที่เราเข้าใจ ที่เห็นแค่นั้นเองแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะนำมาวิเคราะห์แต่ความจริงถ้าคุณเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองแล้วคุณเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งแล้วคุณนำมาสังเคราะห์คุณจะรู้ว่าเกมเมทักษิณก็แพ้ โทนี่ก็แพ้ธนาธรก็แพ้ ใช้เวลายาวไหมยาว รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะสั่นคลอนไหมสั่นคลอนสถาบันพระมหากษัตริย์จะเป็นยังไงชนะแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมทั้งนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็มีคำทำนายของซินแสฝ่าดวงเมืองชี้จังหวะ รอรอบอายุเข้าเคราะห์ยิ่งดิ้นก็ยิ่งมัดตัวเองซึ่งได้ เป็นข่าวของมติชนเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 ขออนุญาต นำมารายงานให้กับหุ้นส่วนได้ทราบเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับก็มีการแสดงความคิดเห็นว่ามีการโหนกระแสของทักษิณเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด
การสร้างศัตรูสมมุติขึ้น เพื่อให้ตนเองอยู่ปกครองประเทศได้ต่อไป มันก็เป็นยุทธวิธีหนึ่งของพวกเผด็จการที่ใช้มาโดยตลอด ท่านทั้งหลายครับมีคำถามที่หนึ่งว่าการที่ลูกสมุนของพลเอกประยุทธ์ สุนัขรับใช้ของพลเอกประยุทธ์ ที่พยายามที่จะโปรปกันดา โฆษณาชวนเชื่อว่าการเคลื่อนไหว ของ นักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนที่มาเรียกร้องประชาธิปไตยข้อเสนอที่1 2 3มีทักษิณบงการอยู่เบื้องหลัง นี่เขาพยายามชี้ข้อที่1ข้อที่2กลุ่มที่เคลื่อนไหวตามข้อ1มีข้อ1ข้อเดียวนี่ข้อที่2ข้อที่3นี่ยังไม่มีแต่ไล่ประยุทธ์อย่างเดียวเนี่ยอย่างกลุ่มสามัคคีประชาชนเนี่ย มีทักษิณอยู่เบื้องหลัง เมื่อเสนอเรื่องสองเรื่องนี้ขึ้นมา คนก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเอ้าเด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนเนี่ยที่มาเรียกร้อง กลุ่มราษฎรเนี่ย จะมีทักษิณอยู่เบื้องหลังได้อย่างไร คนตั้งข้อสงสัย เมื่อคนตั้งข้อสงสัยสมุนขี้ข้าสุนัขรับใช้ของ เผด็จการประยุทธ์เนี่ย ก็เติมตัวละครมาอีกหนึ่งคน ก็คือ มีทั้งทักษิณและมีทั้งธนาธรอยู่เบื้องหลังเติมธนาธรเข้าไปอีก ส่วนกลุ่ม สามัคคีประชาชนที่พยายามไล่ประยุทธ์อย่างเดียวเนี่ย พอเติม ทักษิณเข้าไปว่าอยู่เบื้องหลังแล้ว เริ่มมีคนไม่เชื่อเพราะคนที่เข้ามา ไล่ พลเอกประยุทธ์เนี่ยมันไม่ได้มีแต่คนที่เคยทำงานเคยเป็นสมาชิกพรรค ของทักษิณมันมีคนที่เคยไล่ทักษิณ มันมีคนที่เคยชุมนุมต่อต้านพันตำรวจโททักษิณเข้ามาร่วมเยอะมาก มันก็เกิดความงงขึ้น ว่าจะทำอย่างไร ทีนี้ผมจะฉายภาพให้เห็นทีละส่วนเพื่อท่านจะได้รู้เท่าทันว่าทำไมพลเอกประยุทธ์จึงสร้างศัตรูสมมุติ เพื่อที่จะอยู่ต่อไป เพราะมันทำอะไรไม่ได้แล้ววันนี้ ประเด็นที่หนึ่ง กลุ่มราษฎรน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนที่มาชุมนุมเพื่อ ให้ได้ตามข้อเรียกร้องข้อที่หนึ่งประยุทธ์ออกไปข้อที่สองร่างรัฐธรรมนูญใหม่ข้อที่สามปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ จะมีทักษิณอยู่เบื้องหลัง โทษเถอะครับถ้ามีทักษิณอยู่เบื้องหลังเนี่ยผมว่าไอ้กระบวนการสมุนของพลเอกประยุทธ์ สุนัขรับใช้พลเอกประยุทธ์นั้น ตีแผ่มาอย่างชัดเจนแล้ว มันหา หลักฐานไม่ได้เพราะมันไม่ใช่มันไม่มี นักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนเนี่ยเขาก้าวข้าม พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกทักษิณไปแล้ว แล้วมายัดธนาธรลงไปอีกว่า อยู่เบื้องหลัง เมื่อไปดู คนที่มาร่วมชุมนุมส่วนใหญ่ก็เป็น คนหนุ่มสาว ก็เลยเข้าใจว่าคนเหล่านี้จะต้องถูกธนาธรถูกปิยบุตรถูก คุณช่อ ชี้นำบงการกลายเป็นว่าหาจุดเชื่อมโยงที่ชี้นำกันไม่ได้เลย
มณทัศน์นะฮะ ฤทัยผ่องนะฮะหรือสินแสเข่งนะครับผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าได้ผ่า ดวงทักษิณ นะครับหรือโทนี่ครบรอบอายุย่าง72 ปีนะฮะปีย่างเข้า73อายุ12เข้า73ช่วงจังหวะปีเกิดเสริมดวงชะตารุกหนักหวังเอาชนะรัฐบาลและประชาชนเพื่อหาจังหวะกลับบ้านเกิด แต่อุปสรรครอบนี้มีอย่างต่อเนื่อง ปี 2564 ต่อเนื่อง 18 เดือน ไม่ได้ดั่งใจที่คาดหวังนะครับเรื่องที่อึดอัดหงุดหงิดไม่สบายใจและคาดหวังอะไรไว้ไม่สำเร็จต่อเนื่องถึง บั้นปลายนะครับไร้จุดหมายในต่างแดน นะครับเพราะวิบากกรรมนะครับวันเดือนปีเกิดถูกมัดด้วยตราสัง ยากดิ้นรนกับประเทศไทยหากไม่แก้ไขสร้างสถานการณ์ทุกวิถีทางหวังพึ่งทั้งกลุ่มนปช. ฝ่ายค้านกลุ่มม็อบที่สร้างขึ้นเพื่อปฏิบัติการโจมตีล้มล้างรัฐบาลทุกช่องทางและคาดว่า จะเป็นให้เป็นปาฏิหาริย์นะครับ สินแสเข่งกล่าวว่าเพราะวิบากกรรมนะครับที่เป็นอยู่คุณโทนี่ผู้สร้างและกำหนด แก้ไข ให้ได้กลับมารับกรรมนะโอกาสที่จะกลับมีแน่นอนแต่หากหวังเอาชนะทางการเมืองหรือโจมตีนะยิ่งทำยิ่งพ่ายแพ้ ความสำเร็จไม่มีเกิด ถึงแม้เดือนกันยายนจะเป็นเดือนที่บ่งบอกถึงการเสริมดวงคุณโทนี่ก็ตามแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าวิบากกรรม และ รอบอายุที่เข้าเคราะห์เหลือ9เดือนนั้น อีกทั้งรอบปี 65 เป็นปีแห่งความขัดแย้งเป็นปีแห่งศัตรูปีแห่งคดีความและเบียดเบียน นะครับในมี ให้มีแต่เรื่องของความสูญเสียให้อึดอัดกับปัญหาที่ไร้สาระไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราว ชีวิตจากวันเดือนปีเกิดที่ผูกดวงไว้เหมือนถูกมัดด้วยตราสังวิบากกรรมของอดีตนายก จากการกระทำของตนเองกลับมาติดคุกหรือล้มประเทศให้ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างไหนจะยากกว่าเพราะจากการกระทำที่เกิดขึ้น มาจากผลพวงของตนเอง หากไม่ยอมรับชะตากรรมยังไงก็ปิดบัญชีไม่ได้ และคนไทยที่จะ ตกดวงขัดแย้งอีกนานเท่าไหร่ อย่างที่ท่านเคยพูดไว้ตราบใดท่านกลับไม่ได้คนไทยก็อย่าหวังมีความสุข สินแสเข่ง ได้กล่าวแบบนั้น ในเชิงงานสังเคราะห์แล้ว นะครับ ผมได้เคยเรียนหุ้นส่วนไว้ตั้งแต่แรก นะครับว่าสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่มีม็อบมาเนี่ย นะครับตั้งแต่เริ่มต้นถึงเป็นม็อบฝ่ายสีส้มที่ออกมาผมบอกแล้วไงว่าไม่ใช่ตัวละครตัวจริง ของจริงเนี่ยอยู่ต่างประเทศ และคอยดูตัวละครตัวสุดท้ายจะโผล่ขึ้นมาเมื่อทุกอย่างพร้อม แล้วจะมาหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็มาจริงๆอย่างที่ผมเรียนไว้บังเอิญมากเลยนะมันฟลุกขนาดเลย นะครับและก็มีการเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง นะครับการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองก็นำทั้งฝ่ายค้าน นะครับม็อบเสื้อแดง ม็อบเสื้อส้มเข้าบุกเร้าโจมตี รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะครับม็อบต่างๆเหล่านั้นมีการพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้าย สถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย โจมตีอย่างต่อเนื่อง นะส่วนโทนี่ทักษิณเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นโทนี่นะครับ ก็ไปออกคลับเฮาส์ ทำวิดีโอคอลมาโจมตีรัฐบาลบอกว่าถ้าผมเป็นอย่างนั้นผมเป็นอย่างนี้ มันจะดีอย่างนั้นมันจะดีอย่างนี้ผมจะไม่ทำอย่างนั้นผมจะไม่ทำอย่างนี้ ถ้าโควิดตอนแรกๆมาก็บอกโควิด -19 ให้ดูตัวอย่างสิงคโปร์ ให้ดูตัวอย่างไต้หวัน ปรากฏว่าทั้งไต้หวันสิงคโปร์เรียบร้อยโรงเรียนจีนติดโควิด -19 กันหมด องค์การอนามัยโลกมายกย่องประเทศไทย ให้นำหลักคิดของประเทศไทยประเทศเล็กๆหนึ่งในเอเชีย เป็นตัวอย่างทั่วโลกในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์วิกฤต เขาเดินหลักคิดของทฤษฎีคาร์ล มาร์กแต่เราเดินหลักคิด นะครับ หลักการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์วิกฤต นะครับก็ผ่านพ้นมาได้จนประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลกและสุดท้ายทักษิณติดโควิด -19 ที่ดูไบ การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเขาก็บอกว่าถ้าเขาเป็นแบบนี้สถานการณ์จะไม่เป็นแบบนี้จริงๆแล้วทักษิณกลับมาได้จริงๆกลับมาเลยตอนนี้ก็ได้ไม่เสียหายนะครับไม่ได้เสียหายอะไรทักษิณกลับมาเลยฮะก็ว่าไปตามกระบวนการ เรื่องของหมอดูซินแสบอกไว้ว่าทักษิณยิ่งสู้ยิ่งเจ็บยิ่งดิ้นยิ่งแพ้ ถ้าหุ้นส่วนจำได้ผมเคยบอกเรื่องนี้ไปแล้ว ทำไมหมอดูเพิ่งมาดูเพราะหมอดูเพิ่งมาเห็น ว่ามันสู้มันก็แพ้ ดวงมันก็แย่ถึงแม้ดวงจะดีมันก็สู้กับแพ้เขาดูตามอะไร ตามหลักโหราศาสตร์ซึ่งเป็นหลักสถิติพื้นฐาน แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมือง สิ่งที่เห็นมันเป็นสิ่งที่เราเข้าใจ ที่เห็นแค่นั้นเองแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะนำมาวิเคราะห์แต่ความจริงถ้าคุณเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองแล้วคุณเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งแล้วคุณนำมาสังเคราะห์คุณจะรู้ว่าเกมเมทักษิณก็แพ้ โทนี่ก็แพ้ธนาธรก็แพ้ ใช้เวลายาวไหมยาว รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะสั่นคลอนไหมสั่นคลอนสถาบันพระมหากษัตริย์จะเป็นยังไงชนะแน่นอน สังเกตเกมมันพลิกไหมฮะ จากเดิมเนี่ย นะครับก่อนที่จะมีการขึ้นครองราชย์นะครับหลังการสวรรคตของรัชกาลที่9จำได้ไหมฮะโอ้ยข่าวลือข่าวลวงมาสารพัดจะไม่มีรัชกาลที่10แล้วประเทศไทยสิ้นสุดแล้วอ้างฤาษีลิงดำจะไม่มีแล้วโน่นนี่นั่น เกิดการต่อต้านเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากตอนหน้านั้นในสมัยมีรัชกาลที่9ก็บอกว่าเรารักพระบรม นะต่อมา พอสวรรคตไม่เอาละจะล้มรัชกาลที่10แล้วจะล้มพระบรมละไม่ให้เป็นพระมหากษัตริย์ตนต่อไป ผมเป็นคนเดียวพูดยืนยันชนะแน่นอนประเทศไทยจะมีรัชกาลที่10นะครับและจะผ่านพ้นมาได้จนกระทั่งพลเอกเปรม นะครับเข้าร่วมพิธีวันฉัตรมงคลวัน ซึ่งเป็นพิธีที่ท่านรอคอยมากที่สุดนะครับจน มีพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่10นะครับก็มีปรากฏการณ์การต่อต้านเกิดมาเป็นชนะตัวละครตัวสุดท้ายเขาคิดว่าชนะก็โผล่มา ออกมา ทำให้เห็นเคลื่อนไหวแต่การเคลื่อนไหวของเขาไม่เหมือนปี52ไม่เหมือนปี53ปี52 53บอกสู้เลยพี่น้องลุยเลยพี่น้องเสียงปืนแตกผมจะมากลางกรุงเทพมหานครปลุกแสดง หลังจากที่อะไรถวายฎีกาแล้วไม่ได้รับการ เขาเรียกว่าพระราชทานอภัยโทษ นะครับก็ปลุกม็อบลุกสถาบันจะจัดกันจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์การสลายการชุมนุมเกิดขึ้นในปี 2553 แล้วเกิดการเผากรุงเทพมหานครเกิดขึ้น เขากลับมาอีกรอบหนึ่งและผมบอกแล้วว่าเขาจะกลับมาและเป็นตัวละครตัวสุดท้ายและเขาจะมาบัญชาการเหตุการณ์เอง ทุกอย่างก็ชัดเจนขึ้นเจ๊สมพรก็โดนเรื่องป่าไม้ นะครับผู้ประสานงานธนาธรก็โดนช่อก็โดนปิยบุตรก็โดนแกนนำโดนเรียบ นะครับในพี่ขณะที่พลเอกประยุทธ์ยังเฉย <laughs> ยังเฉยอยู่เลยนะแล้วก็มีอะไรนะ เสี่ยไก่ก็โดนเครือข่ายเสี่ยไก่โดนหมด นะครับเขาก็ยังสู้นะยังไม่จบ เกมนี้อย่างไรก็ตามผมยังยืนยันนะ เรามีคนเก่งๆเยอะนักการทหารเยอะนะครับแต่ผมยืนยันว่าจุดจบเกมนี้มันจบที่ยุทธการไตรรงค์ถ้ายังคงยื้อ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 ยังไงก็ไม่จบนะครับแต่จุดของมันเนี่ยมันใกล้เวลามันใกล้เวลามันงวดเวลางวดเวลางวดเวลาเข้ามาทุกทีละ เกมนี้ยังไงก็ต้องจบที่ยุทธการไตรรงค์แล้วก็สุดท้ายก็ต้องตั้งสภาปฏิรูปประเทศประเทศถึงจะสงบความสงบจึงจะกลับคืนมา ตอนนี้ในระหว่างนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ย วุ่นวะวุ่นวายอย่างเงี้ยปล่อยออกมาก่อมาก็ก่อเหตุก่อเหตุก็เข้าเรือนจำเข้าเรือนจำก็มีบุกเรือนจำบุกศาลนะฮะสุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะเผาศาลเผาเรือนจำคอยดูนะมันจะเป็นอย่างนั้นเลยไม่ก่อเวรกรรมก่อการร้ายเกิดขึ้นซึ่งคราวนี้จะหนักกว่าเดิมนะใครกำลังเดินยุทธศาสตร์การเมืองนี้อยู่หุ้นส่วนฟังให้ดีนะ มันกำลังมีการเขาเรียกว่าพัฒนาทางการเมือง นะครับไปดูปฏิกิริยาทางการเมืองในอดีตตราบจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีการพัฒนาทางการเมืองอย่างต่อเนื่อง นะครับเหตุการณ์ตัวอย่างที่กำลังเกิดขึ้นพม่า สาวงามในพม่า นะครับที่ปรากฏว่าไปประกวด Miss Universe กลับกลายเป็นกองกำลังติดอาวุธ จับอาวุธสู้กับพม่าไปฝึกร่วมกับกะเหรี่ยง นะครับตอนนี้ถ้าประเทศไทยเดินเกมอย่างนี้ต่อไปนะผมเรียนย้ำนะ มันจะเกิดเหตุการณ์ไม่ต่างจากพม่าสถานการณ์จะหนักขึ้น นะครับแต่อย่างไรก็ตามจะหนักขึ้นจนถึงจุดไหนก็แล้วแต่ จะเป็นการจลาจลการก่อการร้ายจะทำสงครามกลางเมืองขึ้นมา ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นับจากนี้โลกทั้งโลกจะต้องรู้คนทั้งโลกจะได้ดูการกอบกู้สันติสุข โดยบทเพลงที่ขับขานโดยล้านลูกปลุกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกข์และเกลียดชัง แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนล้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน ครับ